Later.
Hey, uh, took that chopper with me, so you know I don't like it. That bitch talk me down while I'm smoking up pack. Make that bitch levitate like I'm casting.
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับทุกคนวันนี้ก็เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคนก็เรามาอยู่ใน map Color Block นะครับทุกคนซึ่ง map Color Block เนี่ยทุกคนก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับก็ก็เล่นเล่นมานานแล้วนะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราน่าจะเคยเล่นแล้วนะทุกคนซึ่ง map นี้เขาก็เลยอัปเดตวันคริสต์มาสนะฮะคือตอนวันปีใหม่เนี่ยมันน่าจะหมดคริสต์มาสไปแล้วนะทุกคนอันนี้มันปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ ซึ่งรู้สึกว่า map เขาน่าจะปรับปรุงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับ แต่มันไม่ใช่วันคริสต์มาสแล้ว ซึ่งเราเนี่ยให้เราเหยียบสีบล็อกเหมือนเดิมนะ ซึ่งพี่ก็เคยเล่นก่อนๆนะ ถ้าใครอยากไปดูคลิปพี่ก่อนๆสามารถไปดูได้เลยนะ ตอนนี้พี่ยังเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กอยู่อะใช่เป็นเด็กอยู่โอเคตอนแรกนะ เดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้หูพี่ก็กระโดดสูงนะ พี่กระโดดสูงโคตรโคตรดีอะทุกคนดูดิ สูงมากเนี่ยดูกระโดดเห็นปะแรงโน้มถ่วงนะทุกคนคล้ายๆกับแรงโน้มถ่วงนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นก่อนดีกว่าว่าผู้เล่นเขาเล่นชนะหรือเปล่าโอเคกึดสี่หกร้อยนะครับเขาเป็นผู้ชนะไปนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นตาต่อไปเลยนะทุกคนอ่ะไปเริ่ม map เลยเอาเป็น map นี้แล้วกันนะโอเคเรื่องแบบนี้เลือกแบบนี้นะทุกคนเขาปรับใหม่โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะอ่ามาแล้วโอเคอ่ะสีเขียวสีเขียวสีเขียวเข้มนะครับนี่สีเขียวเข้ม dark green เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าน่าจะยากขึ้นนะทุกคนเขาปรับใหม่โอเคสีเทาสีเทาสีเทาโอเคโอเคเฮ้ยมันดูดอะเนี่ยพัดลมมันดูดนะทุกคนไม่น่าแบบนี้เลยเอาสีน้ำตาลนี่นะสีน้ำตาลโอเคสีน้ำตาลนะทุกคนอ่ะสีเหลืองสีเหลืองปึ๊บอ่าได้แล้วสีเหลืองอย่าตายนะอย่าตายโอเคได้อยู่สีเทาสีเทาสีเทาเออเออสีเทาได้แล้วเฮ้ยจะดูดจะดูดโอเคโอเคสีน้ำเงินสีน้ำเงิน dark สีน้ำเงินปึ๊บอ่าได้ละเฮ้ยเนี่ยเกือบไปละเออต่อไปสีเทาสีเทาสีเทาปึ๊บสีเทาโอเคสีเทาเอ้าตายนะครับเหลือสามคนแล้วเร็วเร็วตัวเฮ้ยเฮ้ยต่อไปสีนี้สีนี้โอ้กระโดดไม่ทันเลยโอเคแพ้นะครับเกิดไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเสมอกันนะไม่มีใครชนะเลยนะเสมอกันนะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นใหม่ดีกว่านะทุกคนโอเคเลือกแบบนี้ก่อนนะเลือกแบบนี้อ่ะแบบนี้เอ้าใครไปเลือกแบบนี้เนี่ยโอเครู้สึกว่าจะเป็นด่านอะไรโอ้ด่านบันไดใช่ไหม Tower Block เฮ้ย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 เลื่อนไม่ได้โอเคบังคับแล้ว โอ้อ๋อโอเคเกือบตกนะโอเคต่อไปสีน้ำตาลนะครับโอเคสีน้ำตาลเลย เอ้ยนี่ง่ายนะเนี่ยข้ามกระโดดแบบนี้เลยเหมือนคล้ายๆออปปี้อ่ะทุกคน โอเคต่อไปสีเขียวรีบขึ้นไปเลยปึ๊บอ่าได้แล้วถึงแล้วเกือบตายเกือบตายไหมล่ะทุกคน โอ้โห ถ้าผมเล่นในผ่านต้องขอให้ภัยด้วยสีเขียวเข้มสีเขียวเข้มสีเขียวเข้มปึ๊บเออทันทันทัน โอเค อันนี้สีเทาใช่ไหม อ่าสีเทานะทุกคนอ่าสีเทานะ โอเคต่อไปสีเหลืองนี่สีเหลืองนะครับเลเวลสามแล้ว โอเคโอ้ยเสียวอยู่นะเล่นแบบนี้ เฮ้ยสีดำสีดำปึ๊บอ่าสีดำ สีเขียวเข้มสีเขียวเข้มนะครับอือหือ โอเคต่อไปสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอ้ my god ไม่ทันแล้วสีน้ำเงินนะครับต่อไปเดี๋ยวเราเล่น map อื่นดีกว่านะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเลือก map ที่เราต้องการนะแบบนี้แล้วกันนะ โอ้มีใครเลือก map เนี้ย โหสามคนเลยโอเคเฮ้ยทำไมตัวใหญ่วะ สีเขียวโอเคสีเขียวเราก็ตัวใหญ่นะเนี่ยอ๋อเป็นแบบสามเหลี่ยมใช่ไหมเออแต่ตอนแรกขอให้ต้องชนะเลยนะ คือแพ้อะทุกคนแป๊บนึงสีเหลืองอะบังคับไม่ได้โอเค อุ้ย โหตัวใหญ่มาก โอเค โอ้ยโอ้ยบังโอ้ยเดินไม่ได้เอ้ยเดินไม่ได้โอ้ย สงสัยมือผมเหนียวแน่เลย <laughs> ผมเดินไม่กล้าเดินเนี่ยนะผมบังคับอยู่แล้วมันก็ไม่เดินนะฮะมันผิดพลาดอะไรไม่รู้ เออมีคนโตโอ้โห เสมออะไม่มีใครชนะเลยเสมอเห็นปะไม่มีใครชนะเลยโอ้โห อะไรกันเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแมปต่อดีกว่านะเดี๋ยวเราจะตาต่อเลยนะทุกคนเหลือเวลาสิบนาทีถึงเก้านะ เดี๋ยวเราก่อนนะครับมันก็นับถอยหลังอยู่นะครับ โอเคต่อไปเราจะเลือกแมปนี้แล้วกันนะเนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ยอันนี้ยากว่ะ <laughs> นะครับ ซึ่งมันเป็นแมปที่อัปเดตเข้าใหม่ไงก็เลยมันก็เลยมันเป็นแมปที่สร้างดีไง โอเคเดินดีๆนะสีม่วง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 โอ้โดนขัง โอ้ เออ เกิดใหม่ไม่ได้เลย เนี่ยเห็นป่ะเกิดใหม่ไม่ได้เลยทุกคนต้องเล่นใหม่ คืออ่ะผมมีมือผมเหนียวนะทุกคน <laughs> มันก็เลยเล่นเกมบากนะถ้าผมไปล้างมือน่าจะดีกว่าแล้วนะ โอเคนะผู้หญิงคนนี้ก็ได้เป็นผู้ชนะไปแล้วกันนะครับแต่ชื่อนี้เรียกยากจริง แต่ละคนนี้ไม่รู้ชื่อ Roblox นี้ก็เรียกยากมากนะเออ เราจะเรียกว่าคุณผู้หญิงดีกว่าก็ดีละโอเคมาแบบไหนดี แบบนี้ดีกว่า เลือกโอเคสี่คนนะ โอเค เดี๋ยวเราลอง map อื่นเลยนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น map map พวกเป็นผีนะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้ลอยแล้วทุกคน เฮ้ย ลอยได้ไง อะสีน้ำเงิน โอ้ยเฮ้ย ตกไหมเนี่ย อ๋อไม่ตกด้วย โอเค สีเขียวเข้มนะ สีเขียวเข้ม โอเค เดินไม่ได้ มือลื่น มือเหนียว โอเค สีไหน สีนี้ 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 เออ จำได้ จำได้ โอเค ระวังนะ ระวัง คือเราต้องรีบนะ อย่ามัวแต่ช้าไง โอเค สีน้ำพู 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 โอเค ได้ละ มือเหนียวมากทุกคน โอเค สีเทา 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 นี่สีเทา อ่ะ โอเค ต่อไปสีชมพูนะ นี่สีชมพูนะทุกคน อ่า สีชมพูได้ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ สีนี้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้ามือเหนียว <laughs> เห็นปะ คือมันต้องเล่นให้ผ่านนะครับ อ่ะ ผมมาเลือกแบบนี้แล้วกันนะ แบบนี้ ให้เลือกแบบนี้ <laughs> ไม่เอาแบบนี้ อยากจะเลือกแบบธรรมดา original ก่อน โอ้ย โอเค สีน้ำเงิน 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 โอเค ได้ด้วย เดิน เดิน กระโดด กระโดด โอ้ ถึงแล้ว เนี่ยมันยากมากเลย มือลื่นด้วย มือเหนียว สีเทา สีเทา โอเค แล้วก็ต่อไปนะ สี สีเขียว สีเขียวเข้มนะครับ โอเค โอเค สีเขียวเข้มนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง สีม่วงนะครับ โอเค สีม่วง เฮ้ย เกือบไปแล้วนะ โอเค สีเหลือง สีเหลือง เออ สีเหลืองอยู่ตรงนี้ โอเค โชคดีแล้วกัน โอเค สีเหลืองนะครับ อุ้ย ยากมาก สีฟ้า สีฟ้า อันนี้เลยสีฟ้านะครับ สีฟ้า เฮ้ย เกือบ โอ้ย สีไหน สีเหลือง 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 โอเค สีเหลือง สีเหลือง อย่าแพ้นะ อย่าแพ้ ถ้าเล่นในผ่านต้องขอให้อภัยนะทุกคน เพิ่งมาเล่นนะ โอเค กระโดด เออ สีฟ้า เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แหม เกือบตาย สีแดง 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 โอเค โอเค กลับมาเหมือนเดิม รีบเลย สีดำ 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 ปึ๊บ เออ ได้ละ อุ้ย แต่ตอนนี้แมปมันอาจจะแหลกแหละ ก็เลยมันรอช้า สีฟ้า สีฟ้า สี เอ้ย สีฟ้า เอ้ย สีฟ้า สีฟ้า นี่ สีฟ้า เอ้ย เกือบตาย เกือบตาย นี่ สีน้ำเงิน อุ้ย เวลาน้อยอ่ะ เฮ้ย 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 สีนี้ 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 ปึ๊บ เออ ได้แล้ว สีแดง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  โอ้โหตาย ไม่โอ้โหเดินไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราไปล้างมือก่อนดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมา โอเคนะทุกคน ไปล้างมือมาแล้ว จะได้มือเล่นเกมสบายๆนะครับทุกคน โอเค อ่ะสีเขียวเข้มสีเขียวสีเขียวสีเขียวนี่ไง สีเขียวเฮ้ยกระโดดกระโดดแรงโน้มถ่วงนะครับอือ เฮ้ยแต่สูงเกินไปหรือเปล่าโอเคต่อไปนะครับสีชมพูปึ๊บจู้โอเค ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะมือลื่นก็ไปล้างมือมานะครับจะได้เล่นเกมสบายโอเค เฮ้ยอันนี้อันนี้นี่ โอเค ต้องชนะนะครับ เราต้องได้ชิงรางวัล โอเค ต่อไปสีเขียวสีเขียวอ่อนนะครับ โอเค โอเคต้องผ่านนะครับเดี๋ยวนะ เอฟ ซี ไหมเนี่ยคุ้นๆมากเลย โอเค เอฟ ซี ของพี่ปะเนี่ยคุ้นๆนะ เฮ้ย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 โอเคถึงถึงถึงเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโอเคได้แล้วนะครับบางคนก็เคยเล่นแบบนี้นะเออแต่มันเป็นอัปเดตแหละ โอเคได้อยู่นะครับแต่นี่เป็นแมปช่วงอัปเดตนะทุกคนไม่ได้เล่นมานานเฮ้ยสีแดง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  โอ้ย <laughs> อุ้ยตายหลายรอบแล้วเรา เกิดมาใหม่ดีไหมเนี่ยฮะโอเคนะเบคอนก็เป็นผู้ชนะทุกคนโอเคผ่านไปนะขอชนะมั่งสิ อยากจะได้ชนะมั่งอ่ะเล่นมาหลายรอบแล้วก็ตายหลายรอบแล้วตั้งแต่ก่อนๆแล้วทุกคนพี่ก็เล่นไม่เป็นแหละเพิ่งมาเล่นก่อนๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเอามาเลือกแบบแบบนี้เลยนะแบบนี้แบบนี้เออแบบนี้แหละที่ผมต้องการเล่นนะแต่มีสองชั้นโอเคมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ นี่ไงสีน้ำเงิน dark สีน้ำเงินเข้มนะฮะ เนี่ยนะฮะมันมีสีน้ำเงินเข้มด้วยนะเข้มจนดำเลย โอเค โอเคสีแดงสีแดงก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคอันนี้นะ ไลท์แวด เฮ้ยสีดำสีดำเออเฮ้ยสีเฮ้ยอันนี้เออไม่ใช่ดูผิดดูผิดโทษนะ แต่ตอนเอ๊ะข้างล่างนี่ก็ปลอดภัยนะไอ้สีนี้สีนี้ โอเคสีนี้นะโอเค เฮ้ย คือมันต้องรีบแล้วสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าปึ๊บสีฟ้าปึ๊บโอเคไม่เดินเลย คือถ้ามันไม่เดินนะทุกคน โอเคสีเทาสีเทาสีเทาปึ๊บโอเคสีเทานะครับโอ้โห โอเค สีเทา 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 โอเค คือเวลามันน้อยมากทุกคน ดูดิคนตายก็ไปเยอะ แล้วก็สีม่วงนะครับ สีม่วง สีม่วง โอเค สีคือคืออย่ากระโดดเด็ดขาด โอเค สีเขียว สีเขียว สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม ปึ๊บ อ่า ทันนะครับ โอเค เหลือแค่คนเดียวละ สีน้ำตาล สีน้ำตาล โอเค สีน้ำตาล โอเค ยังรอดอยู่นะครับ โอเค สีฟ้า สีฟ้า โอเค เวลาน้อยละ โอเค สีนี้ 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 โอเค เกือบตกนะ เฮ้ย สีม่วง สีม่วงนะครับ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไป สีแดง สีแดง ปึ๊บ โอเค ทันอยู่นะ ไว้ เหลือแค่คนเดียวแล้ว สีฟ้า สีฟ้า ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ย ยังยัง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เราต้องให้เขาแพ้นะ โอเค ชนะอยู่นะครับ เหลือแค่สองคนแล้ว สีเทา สีเทา โอเค โอเค สีน้ำเงิน เฮ้ย ชนะแล้ว จะชนะแล้วทุกคน yes ชนะแล้วทุกคน โอ้โห นะครับ อือหือ ตอนนี้ StingyTheGame ได้เป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งไปแล้วนะทุกคน โอเคนะ ปิดคลิปเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ ถ้าอยากจะเล่น map อะไรก็ช่วยคอมเมนต์กันได้นะทุกคน ก็ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ
Make that bitch levitate like I'm casting a spell. forty go through a storm, now that nigga in hell. Give a fuck what you saying, I'll fuck her your granny. That bitch give it.